สวัสดีครับ โจทย์ข้อนี้นะครับดำเป็นฝ่ายได้เดินก่อนครับ ดำเจอปัญหาครับ ขาวตัดที่ขาวสามเหลี่ยมครับ แยกดำออกเป็นสองกลุ่มครับ คราวนี้เราจะทำไงกันดีครับ ดำไม่เดินแบบนี้นะครับ อาตาริเราให้ขาวต่อออก ทำให้สองเม็ดตรงนี้ตายฟรีนะครับ เรา เอ่อไม่เดินให้คู่ต่อสู้เนี่ยได้กินเราฟรีนะครับ ถ้าเขาจะจับกินเนี่ยเขาต้องเอ่อ เราต้องค้ากำไรให้ได้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเราต้องอัตริขึ้นมาก่อนนะครับ ขาวต่อออกปุ๊บเราดักด้วยนะครับ ตาข่าย ขาว ตัดนะครับ ดำ ปิดครับ ถ้าขาวแทงมาที่นี่เราก็อาตริครับ แล้วก็อาตริอีกทีหนึ่ง จะเป็นรูปนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าในกรณีขาวหนึ่งครับ มาแทงออกทางด้านนี้แทนนะครับ เราก็ปิดไปเลยนะครับ เขา อาตริ นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเชื่อมนะ เพราะยังไงก็ตายอยู่แล้วครับ แล้วก็อาตริ อาตริ เห็นไหมครับ มันก็จะกลับมาเป็นรูปเดิมครับ ข้อสำคัญนะครับ เอ่อ เวลา ปิดนะครับ ปิดให้ถูกด้านด้วยนะครับ ถ้าเขาตัดมาที่นี่เราไม่ควรปิดที่นี่นะครับ เพราะว่าปิดที่นี่เนี่ยเขาอาตริมาเนี่ย เราก็ต้องอาตริตรงนี้อยู่ดีใช่ไหมครับ พอเขากินไปเนี่ย สังเกตดูขาวหมดปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าขาวกินไปแล้ว คราวนี้เวลาเกิดโค้มาข้อต่อรองก็จะน้อยนะครับ ลองเปรียบเทียบนะครับ สมมติเอาดำสองตรงนี้มาอยู่ที่ดำสี่ตรงนี้นะครับ ความแตกต่างจะค่อนข้างเยอะนะครับ ปิดที่นี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาเดินออกมาเราบีบ กินอัตริเชื่อม เวลามีโค้งนะครับ เรายังสามารถที่จะเดิน กดตรงนี้ได้ต่อนะครับ ยังใช้เป็นข้อต่อรองได้ครับ โอเคครับ สำหรับรูปวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่โจทย์หน้านะครับ สวัสดีครับ